เสียงูต้องการให้เรากำจัดไอ้สายันให้เด็ดขาดลงไปโดยเร็วที่สุด
จะเอายังไงก็บอกมาฉันไม่มีปัญหาหรอก
แกเตรียมคนไว้ให้พร้อม ฉันกำลังให้คนของเราไปสืบดูให้แน่ชัดว่าไม่วันนี้ก็พรุ่งนี้ไอ้สายันมันจะเล่นที่ไหนกันแน่
<laughs> หมายความว่า เราจะดักถล่มวงมันกลางทางงั้นเนี่ย
แน่นอน เสียแกวางแผนไว้ให้แล้ว รับรองคราวนี้ไม่พลาดแน่ วงสายันจะต้องแหลกพินาศเป็นจุนไปในพริบตา
ว้าย
ไอ้เขียว
โอ้ยว้ายมันแล้วว้ายชิบหายแล้วว้าย
จับให้ได้
ว้ายมาจากไหนวะไหนอะเขียวไป ไปแล้วนะ ตอนนี้กูเขียวคำแน่หกตีนแล้วเว้ยว้าย
แล้ว จับให้ได้จับให้ได้
หยุดเลยเขียวให้กูมาหยุด หยุดทุกเหยียบไม่หยุดมาไหนเฮ้ยว้าย
ไหนวะเดี๋ยวจะมึงจับได้แล้วมึงไวอย่างกับประหลอด
หายไปได้ยังไงกูไม่เข้าใจเว้ย
ใจเอ๋
เฮ้ยมันอยู่นั่นจับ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 
ไม่กูมาหยุดสิ
เฮ้ยไป
ไป ท่านมา
เร็ว ไม่รอด
ไม่รอดไอ้เขียว
เฮ้ยไปไหนวะ
เจอกูจะขยี้มึงซะ
พาสิวะลิงยังไวไม่เท่ามันเลยครับ
เฮ้ย ไปไหนของมันวะ
เฮ้ยขอให้กูเจอเถอะ กระทืบกระทืบกระทืบ
โอ้ย กระทืบกระทืบกระทืบโอ้ย
วะ ไอ้เขียว
โอ้ยท่าน
อ้าว
ไอ้เขียว หยุดเลยเขียวหยุดมาหลอดมาหลอดมาหลอด
เฮ้ยจะไปไหนตามเข้าไป ไปเหยียบมันในท่อเหยียบแม่มึง ไปไหนแล้วหายไปไหน
โอ้ย
เฮ้ย บอกสิ
ไอ้เขียว
ไอ้เขียวอยู่ไหนนั่นนั่นอยู่นั่นไหนเอาไป
เฮ้ยมาแล้วเฮ้ยมาแล้วเฮ้ย
อ้าว
ไปแล้ว ไปแล้ว
บายบายเด้อ
มันไปแล้ว
โอ้เห็นแล้ว เฮ้ย
เร็วเจ้านายครับ
มีอะไรเหรอ
ผมได้ข่าวมาว่าวันนี้เสียงูและลูกน้อง จะพาพวกบุกเข้าปล้นรถดนตรีของสายัณห์ สัญญาครับ
มันอุกอาจถึงขนาดนั้นเชียวเหรอ เอาอย่างนี้เองไปเตรียมตัวให้พร้อมเราจะตามวงสายันไป
ครับเจ้านาย
ไอ้เขียวไม่ต้องไปดีกว่าเฝ้าบ้านเขาแล้วกัน
ฮะ เป็นง่อง
แผนของเสียนี่ยอดเยี่ยมจริงๆ
มา
หัวสิ กลัวอะไรมัน เฮ้ยรับรองไม่ทิ้งนะยุ่งจริงพวก มันสู้มันปืนอยู่นั่นละใจเย็นๆ นี่ไม่รู้จักเสียปืน
มา
อะไรนะ
นี่
นี่
มึง เอาไว้
เดี๋ยว
เนี่ยสร้อยมา
นี่ อยู่เฉยๆนะ
ล่องละ นี่ไอ้เซ่ ขึงนะมึง ไอ้นะ
สร้อยของเสียงงู สวมสร้อยเสียงงู
มา เกะ นาฬิกา
ในกาก็
ไอ้ เฮ้ย
เสียง
เหรอ เฮ้ อ๋อ ตุกนี่ฮะมีปางลำด้วยเหรอตุกนะมารู้นะเฮ้มีขี้กากแหลกอีกด้วยเฮ้นี่เที่ยนี่ไปมึงวิ่งไปไกลๆไอ้ตุกขี้กากเฮ้ ไปนะอย่าให้เห็นหน้านะ เฮ้ย
เยี่ยมจริงๆสิ
สามเร็จเรียบร้อย
มันง่ายได้สะดวก
ไป
สบาย
ตัว
มีอะไรคะคุณพ่อ
ลูกเห็นว่าเอกนะเขาเป็นคนดีไหม
เท่าที่เห็นก็ไม่เสียหายตรงไหนนี่คะคุณพ่อ
พ่อต้องการให้แกสองคนเนี่ยแต่งงานกันให้เร็วที่สุด
แต่เราไม่ได้รักกัน คุณพ่อจะให้เราแต่งกันได้ยังไงคะ
เฮ้ยความรักมันสำคัญอะไรนักหนาวะ
ทุกคนเกิดมาต้องมีความรักด้วยกันทั้งนั้น
แล้วได้อะไรจากความรักบ้าง นอกจากความเจ็บช้ำและเสียใจ
แต่คนที่จะแต่งงานกันก็ต้องรักกันใช่ไหมคะ
แล้วอยู่กันยืดมา แต่งงานกันไม่เท่าไหร่ก็เลิกกันแล้ว เอาอย่างโบราณเขาสิ เขาแต่งงานกันอยู่กินจนแก่จนเฒ่า เขารักกันหรือเปล่า ก็เปล่า พ่อแม่ทั้งสองฝ่ายเห็นดีงาม เขาก็จับแต่งงานกัน ไม่เห็นต้องรักต้องเลิกกันเลย ยังมีลูกเป็นโขลง
คุณพ่อเห็นตู่เป็นตัวอะไร คิดจะยกให้ใครก็ได้ ตามใจคุณพ่อปรารถนางั้นเหรอคะ
ไม่ใช่อย่างนั้น พ่อนะพิจารณาอย่างรอบคอบแล้ว เห็นเอกนะเขาเป็นคนดี ไม่มีอะไรด่างพร้อย
ก็ตู่บอกแล้วตู่ไม่ได้รักเขาไม่ได้รักเขา
แต่ว่าถึงยังไง แกจะต้องแต่งงานกับเอกเขาโดยเร็วที่สุด ไม่มีข้อโต้แย้งใดๆทั้งสิ้น ถ้าแกไม่แต่ง ก็ไม่ต้องมาเป็นพ่อเป็นลูกกัน
จะให้ฉันคอยเธอไปถึงไหน ฉันคอยเจ้าไป หัวใจมันทรมาน ความสุขสมที่รมต้องการ คอยเฝ้ารักมานาน เมื่อไรเบ่งบานแล้วนะ ฉันปลูกเรือนหอริมบ่อน้ำตา ป ลูกไว้เพื่อวันข้างหน้าหากประปาชำรุดหยุดไหล จะเอาน้ำตา แค่น้ำประปาใสใจ แล้วเอาสีดำเขียนป้ายปักข้างหอว่าบ่อน้ำตา เนื้อที่เอาไว้ปลูกใบบัวบก กินแก้ระกำช้ำปก หากมีคนอกหักผ่านมา ได้ดื่มแก้ช้ำ ที่ฉันจำเป็นตำรา หลายปีแล้วที่ผ่านมาจึงหลบทายารักษาแผล ใจ ปลูกต้นลั่นทม เอาไว้ดมดีกว่า ปลูกต้นจำปา ไว้ที่หน้าบันได ต้นรักต้นโศก ให้นกกาอาศัย แต่กิ่งก้านใบ ไว้คลุมบ่อน้ำตา
ตู่รู้ได้ยังไงว่าพี่อยู่ที่นี่
ตู่ไปที่บ้านพี่เป้ามาแม่พี่บอกว่าอยู่ที่นี่ตู่ก็เลยรีบมา
มาเพื่อจะบอกว่า ตู่กำลังจะจากพี่ไปอย่างนั้นเหรอ
พี่เป้า ยอมรับความจริงบ้างสิคะ
ความจริง พูดเพื่อต้องการอะไรกัน
ต้องการสิคะ สิ่งใดที่ก่อกำเนิดขึ้นมาได้ สิ่งนั้นก็ย่อมจะดับสูญได้ ไม่มีสิ่งใดยั่งยืนถาวรตลอดไป
แม้กระทั่งความรักของเราเลย
เดี๋ยว พี่เป้า ไม่มีใครอยากผิดหวัง ไม่มีใครอยากเจ็บปวด แต่ไม่มีสักชีวิตเดียวที่จะหลีกเลี่ยงสิ่งเหล่านี้ได้
ทำไมต้องเป็นอย่างนี้
มันเป็นสัจธรรมแห่งชีวิต ที่เราไม่อาจจะหลีกเลี่ยงได้ไงล่ะคะพี่เป้า
ตู่จะจากพี่ไปจริงๆเหรอ
ด้วยใจจริงแล้วไม่เคยคิด แต่เมื่อความจำเป็นมันเกิดเราต้องยอมรับ
ตู่ ถ้าถึงเวลานั้น พี่คงขาดใจตายแน่ๆ
พี่เป้า สิ่งใดที่สูญเสียไป ย่อมมีสิ่งใหม่มาทดแทนเสมอ นอกจากชีวิตเราเท่านั้น ที่ไม่อาจมีชีวิตใดมาทดแทนได้ พี่เป้า ทุกกลับก่อนนะ
เป้า แม่ขอเถอะลูกอย่าไปมีเรื่องมีราวอีกเลย
อย่างอื่นผมยินดีทูลหัวให้แม่ แต่เรื่องนี้ผมยอมไม่ได้
เป้าผู้หญิงไม่ได้มีคนเดียวในโลกนะลูกนะ
ใช่ ผู้หญิงไม่ได้มีคนเดียวในโลก แต่ตูเป็นผู้หญิงคนเดียวที่ผมรักมากที่สุด
แม่เสียใจเพราะแกมาหลายครั้งแล้ว แกอยากเห็นแม่ตายเร็วๆแล้วเป้า
ผมไม่เคยคิดอย่างนั้น แม่เป็นที่เคารพและเทิดทูนของผมเสมอ
แล้วทำไมเรื่องแค่นี้แม่ขอแกไม่ได้หรือไงฮะเป้า
ผมบอกเลยไงว่า เรื่องนี้ผมให้ไม่ได้มันเจ็บเจ็บถึงหัวใจเนี่ยแม่เข้าใจไหม
โอ้เป้า
แม่ แม่แม่แม่เป็นอะไรอ่ะแม่ แม่ แม่
เป้าลูกแม่ เป้า เป้าลูกแม่
แม่ แม่
เป็นอะไรเลยครับ
แม่ครับ แม่เป็นอะไรอ่ะ แม่เรียกผมทำไมแม่
เป้า แม่ฝันไม่ดีเลย ฝันว่าแกไปมีเรื่องกับคุณเอกเขา
แม่กำลังไม่สบาย แม่คงคิดเรื่องผมมากเกินไป
เป้า แม่เป็นห่วงแกมากอย่าทิ้งแม่ไปนะลูก แม่รักแกมาก รักยิ่งกว่าชีวิตของแม่ซะอีก
ครับแม่ ผมขอให้แม่ทำใจให้สบาย นอนหลับพักผ่อนให้มากๆนะครับ แม่จะได้หายเร็วๆ
พอที่นะพอที่ซ้ำคำรัก แม่ ไม่เหมือนแม่ บอกว่ารัก ปักใจนา นอกจากแม่ ไม่มีแท้ ในอุรา โลกมายา วิปริต ติดอารมณ์ ผมเอ่ยผมคืน แทบล้มทั้งยืนสุดปืนใจผม รักกันตะวันลม รักไม่สม ลมมาตามครา หัวใจพี่ปน เจ็บช้ำเหลือทน ไม่พ้น เธอค่า ไม่มีเสียดีกว่า ยอมเสียน้ำตาดีกว่ามาหลอกลวงกัน เห็นมีแต่แม่ รักแท้ ไม่แปรเปลี่ยนผัน อีกครั้งแฟนเพลงสายัน ให้รักฉัน นั้นล้น อุรา สายันรู้แน่ รักแท้ใช่แลใช่แค่ ใบหน้า โอ้เกมเกมดีกว่า จึงร้องเสพาคร่ำครวญหา ถึงแม่ ใช่ฟ้าบันดาลให้เธอเป็นคู่ของพี่ ฟ้าสร้างให้น้องพี่นี้ รักมีเพียงชั่วหวานชื่น พี่แสนรักแสนห่วงและห่วงทุกคืน ขอให้รักรวยรื่น เหมือนรักที่เธอดวงใจ ช่วยเขาเป็นเพื่อนร่วมคำสาบานของพี่ น้ำใจเท่านั้นช่างดีสมที่จะครองดวงดาว อย่าได้คิด และห่วงพี่นะดวงใจ จะขอเจอกันชาติใหม่ ชาตินี้ที่ต้องขอลา ที่มีกัำคำไว้แต่ปางก่อน จึงได้ตามมาย้อน ให้พี่จากการดา เธอทั้งสองเปรียบเหมือนดังดวงดารา ส่วนแล้วที่เกี่ยวกิ่งฟ้า อย่าโน้มลงมา จะมองไม่ ไปเถิดทั้งคู่ ไปสู่ประตูสวรรค์ น้ำสังจะหลั่งลงพลัน ด้วยมือที่หลังรถให้ ไปสู่เรือนหอ ที่สร้างรอรับดวงใจ ชาตินี้ที่จำจากไกล สู่แดนแห่งรถ พระธรรม